หลังจากที่ฝนตกเยอะๆค่ะคุณผู้ชมเราก็มาตรวจลูกฝรั่งที่ห่อไว้ค่ะคุณผู้ชม ว่ามีน้ำขังไหมอะไรไหมเพราะว่าพยายามจะ เจาะรูให้น้ำระบายออกเวลาฝนตกเยอะๆค่ะ ต้องเจาะรูเป็นฝรั่งกิมจูคุณผู้ชมนี่ก็ เนี่ยนะคะ ประมาณนี้ก็จะห่อได้แล้วก็ทยอยห่อไปเรื่อยๆค่ะ ปีนี้ดกมากปีนี้ดกกว่าทุกปีค่ะ นี่ก็ห่อได้แล้ว โอเคค่ะคุณผู้ชมอาภรณ์ Channel ค่ะ พามาตรวจชมต้น ฝรั่งกิมจูค่ะ ที่ห่อไว้ว่ามีน้ำขังไหมเพราะว่าฝนตกเยอะมาก นี่ก็ ห่อได้อีกแล้วค่ะคุณผู้ชม ประมาณนี้ค่ะห่อได้แล้วค่ะลูกประมาณนี้ ลูกประมาณนี้ก็โอเคแล้วค่ะเริ่มห่อได้แล้วค่ะ เนี่ยก็จะตรวจดูค่ะคุณผู้ชมตรวจดูทุกลูกค่ะตรวจดูทุกลูกว่ามีน้ำขังไหมเพราะว่า จะพยายามระบายน้ำให้เขาค่ะระบายน้ำ ก็คือเนี่ยค่ะไม่ให้มีน้ำขังแบบนี้ค่ะ ไม่ให้มีน้ำขัง เนี่ยค่ะ ตรวจดูไม่ให้มีน้ำขังค่ะคุณผู้ชม ฝรั่งกิมจูค่ะ ปีนี้ก็จะออกดอกออกลูกเยอะกว่าทุกปีค่ะ